เป็ดตัวละลายแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการชำแหละค่ะ สูตรนี้หนังคือใช้ทอด
สูตรพี่พรนั่นแหละ
เขาเจียวกระเทียมไม่ใช่ทอด
อ๋อ เอาเป็ดไปเจียว แต่มันไม่ถึงขั้นกรอบใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อ
เจียวใส่กระเทียม
เจียวใส่กระเทียมจะหอม
ก็อร่อยดี
เอาสูตรพี่พรเลยนะ โอ้โห สับจนตะวันตกดินแล้วนะพี่พร ฟ้าแต่ฟ้ามืดแล้วนู่น
ถ้าดอกไม้อย่างนี้ต้องร้องเพลงมางามแท้
<laughs>
ลาเป็นเจ้าเงาะเลยนะ
งานละเอียดค่ะ งานละเอียด ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆจ้า อันนั้นแผนกอะไรคะ คุณพี่สำราญคะ
ต้มยำกระดูกเป็ด
เป็นต้มยำกระดูกนะ สามประสานเลยนะคะ วันนี้ใช้พ่อครัวแม่ครัว3คน ข้าวคั่ว หอมอร่อย
เจ๊เบียร์ไปแล้วเหรอ
ใส่อะไรบ้างคะพี่ลาน
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับต้นแล้วก็หัวหอมแล้วก็ มะเขือเทศครับ
แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียก
ครับ
เยอะนิดนึงใช่ไหมพี่ มันต้องออกเปรี้ยวนะ
ใช่ครับ ครับ ต้มยำต้องเปรี้ยวครับ
เอาละน้ำเดือดแล้วเอาเป็ดลง ตรงนี้เป็นกระดูกนะคะ ใช่ไหมคะ เน้นกระดูก
กระดูกครับ
โอ้โห เพิ่งจะเสร็จจ้า
เพิ่งจะเสร็จ
โอ้ยลูกพร
ของดีก็
สับนานมากสับ
กินเป็ดมันกินยาก
เหรอ ต้องให้ละเอียดเลยใช่ไหมคะ แต่โอ้โหดูแต่แบบร้านค้าเขาไม่ละเอียดงี้นะ
หั่นใช่ไหม
ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นก้อนโคโลเคเลเนาะ
โอ้โห
ครับ
ใบมะกรูด
ที่ร้านก็สมควรนานดูดิ
มันเยอะ
ละเอียด
ตัวกว่าๆเป็ดตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็เนื้อเพิ่มอีกถุงหนึ่ง่
ใช
เป็ดสองตัว
ยัง
เป็นไก่เป็นเป็ด2ตัวใช่ไหมอย่างเงี้ยถือว่า2ตัวนะคะ คงจะเคยเห็นลุงพรทำลาบเป็ดแล้วนะคะ ครั้งที่แล้ว เดี๋ยวดูว่าฝีมือเขาจะนิ่งไหมอีกถ้วยนี้นะคะ ดอกไม้
ขนตา
ลุงพรกำลังเตรียมเครื่องนะคะตอนนี้นี่คือเครื่องปรุงลาบเป็ดจ้า
เปิดให้หน่อย
มีใจยุงเหรอ
อันนี้เป็นการเจียวกระเทียมกับหนังเป็ด
เจียวกระเทียม เราไม่ใส่น้ำมันเอา มันเป็ด
อ๋อมันจากหนังเป็ด
อ๋อ
เอาจากหนังเป็ด
อ๋อ นี่ไงที่เรียกเอาไปเจียวกระเทียมเจียวกระเทียมคืออย่างนี้นะคะ
นั่นเป็นไหนเนาะ
ในขณะที่ต้มกระดูกเป็ดก็เดือดพุ่งๆปรุงรสด้วยเครื่อง
ร้าน ไม้
ผงปรุงรสอย่างเดียวเท่านั้นอย่างอื่นไม่ใส่จ้า
ข้างบนนะข้างบนไงไหม
พร้อมกันเลย
ไหน ก่อนหนังก่อน เอาน้ำมันมาก่อน พอน้ำมันมันเริ่มออกแล้ว
เติมเกลือ
พอไหม
พอ
มะขามเปียกเกลือแล้วก็ผงปรุงรสเท่านั้นเนาะน้ำตาลนิดหน่อย
ครับ
เอ๊ะไม่ใส่พวกพริกพวกอะไรเลยพริกมีอยู่แล้วใช่ไหม
พริกไม่ใส่เพราะว่าเรากินลาบมันก็เผ็ดอยู่แล้วอยากรดน้ำร้อนๆคล่องคอ
อ๋อเหมือนเป็นน้ำซุป
ใช่ครับ
อ๋อมีมะเขือเทศด้วย แม่เขาบอกเพลงนี้เพราะเพลงอะไรอ่ะ
แม่ยาโม่จบแล้ว
แม่ย่าโม เอาย่าโมนี่วนๆไปใช่ไหมแม่
ไปแห้งไป
เอาละพอหนังเริ่มจากเหลืองๆไม่ถึงขั้นกรอบใช่ไหมคะ
ไม่ถึงขั้นกรอบครับ
อ๋อเอา
พอ
เนี่ย
คั่วอย่างนี้เลย
เหลือง
อ๋อไม่น่าละลาบเป็ดก็ถึงมันเนาะเพราะว่ามันมีหนัง
ๆนี่มันเป็ดไง
หอมผักชีนี่ไง ตอนแรก ต้องใช้ผู้ช่วยนะคะเพราะว่าเป็ดเยอะมาก ต้องให้สุกสนิทเลยใช่ไหม ถ้าไม่คนมันจะแข็งเหรอคะ หรือยังไง
มันเข้าไม่ได้มันเป็นก้อนครับ
อ๋ออ๋อพยายามให้มันแตกๆ
ไม่ให้มันเป็นก้อน
ถ้าเป็นก้อนจะไม่สุก
อ๋อ
น้ำเอาเยอะ
เออน้ำมันเลยออกเยอะ
เอามาใช้กันดิอันนี้จับจะปิดกัน
น้ำมันเยอะเกินไปใช่ไหมลุง
มันมีน้ำด้วยไงเป็ดมันแช่แข็งไง
อ๋อเออน้ำเป็ด
ครับ พอ เดี๋ยวปล่อยไว้ให้มันเย็นก่อนเลยนะ
รอให้เย็นแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปรุงนะคะ
ค่อยมาปรุง อันนี้ใส่ได้ ไม่ใส่ได้แต่พริกผงกับข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนี้สุกแน่นอนใช่ไหม
ครับมันจะเหนียวไงถ้าเป็ดเนี่ยเป็ดมันร้อน
เพราะมันเป็นข้าวเหนียวอะเนาะ
ครับ
น้ำมันไม่เดือดง่ายนะเครื่องปรุงรสผงปรุงรสนะคะ
ครับ คนบ่อยๆมันจะได้เย็นง่ายๆ
นี่ไงครัวเตาพี่พร
เคลียร์บอลเยอะ
อ้าวช่วยกันค่ะเพราะช่างสำราญเขาจะมีความแข็งแรงนะคะ
เคลียร์แกนเลย
ด้วยที่อายุยังน้อยค่ะ ยังเป็นหนุ่มน้อย
จะตลาด
ตลาด แต่เป็นคุณตาแล้วนะ
พริกน้อยไป
พริก
ส่วนย่าขาอ่อน
พริกน้อย
ขาอ่อนอ่ะ
อ๋อ จะบอกว่าตะขาบอีกนะ
ระแวงเหรอ
ร้อน
โอ้โหไม่ใช่เลย
ระแวงตะขาบเหรอ
อืม
ใส่พริกป่นได้แล้วใช่ไหมคะข้าวคั่วก็ใส่ได้แล้วใช่ไหมคะ
เย็นแล้วตลาด
เย็นแล้วเย็นแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว
โอ้มืดแล้วครับไม่เย็นแล้วครับ
ดึกแล้ว
<laughs> คนรออยู่ครับ
น้ำปลา มะนาวโอ้สิพ่อบะนอบักนาว เขาไม่เปรี้ยวมากเหรอคะ
เขากินไม่ค่อยเปรี้ยวกัน
อ๋อ
ถ้าเป็นภาคกลางครับเปรี้ยวนำ
ไม่ใครชอบเปรี้ยวก็ปรุงอีกได้
เติมทีหลัง
เพิ่ม เพิ่มเอา
ครับเพิ่มเอา
ข้าวคั่วหอมค่ะข้าวคั่วแบบใหม่มาก
ขอเค็มนิดนึง มีเปรี้ยวด้วย
น้ำปลาร้าแม่ทองนาคหนึ่ง
อันนี้น้ำปลา
เดี๋ยวด้วยน้ำปลาร้าหน่อย อันนี้เราห่อบับเบิ้ลส่งให้ FC นะคะเราเอาของใครไม่รู้มากินนะ น้ำปลาร้าแม่ทองนาคนิดนึงนะคะ มันจะนัวแล้วก็ปรุงง่ายขึ้นเลย
เป็นไงตะลินตะลันชิมดูสิ อะไร
ได้แล้วนะ
มะนาว
มะนาว
ขาดมะนาว
ขาดมะนาว
อย่าเพิ่งคนรอมะนาวก่อน
เดี๋ยว
มะนาวอยู่ไหน
เนื่องจากลาบเป็ดเราอาจจะดูน้อยไปใช่ไหมคะ
มาสามถ้วยพอดี
เติมมะนาวอีกหน่อยสักประมาณลูกหนึ่ง
สามลูกครับ
3 ลูกเลยเหรอ
เพราะว่าเป็ดเรามันเยอะครับ ลูกหนึ่งน้ำนิดเดียวเอง
ก็เป็นอันเรียบร้อยนะ อ้าวโรยเลยจ้าใบมะกรูดซอย เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะรสนี้เลยนะคะ ลาบเป็ด ลาบเป็ดตะพรค่ะ
ให้คุณรัชนีชิมดูสิ
เอา อย่าลืมของ
ช้อนมาช้อนมาช้อนมา
พ่อครัว
ครับ
ทำลาบเป็ดอ่ะ มีไหมล่ะ พริกทอดอ่ะพริกทอดอ่ะมีไหม
ยังไม่มีครับ
โอ้โหตายตายตายถ้าไม่มีนี่เอาพริกทอดแม่ทองนาคนี่ไป
โอ้กำลังหาเลยครับโอ้กำลังหาอยู่ครับ
นี่ ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
นี่ครับ
จะบอกว่ามีขายแล้วใช่ไหมพริกทอดแม่ทองนาคเนี่ย
โอ้ยนี่นี่นี่มาดูโอ้ยมีแล้ว
โอ้โห
เทไปเลย
โอ้โห
นี่ นี่พริกทอดแม่ทองนาคเทไป
โอ้โห ใบมะกรูดทอด
นี่
พี่ชิมครับ
แล้วนี่ฮะ น่ากินจริงๆเลย แล้วนี่ครับ
ป๊าด
นี่ นี่
อือหือ
โอ้โห
อือหือ
ต้องซื้อไป 3 ถุง 100แล้วแหละงั้นน่ะ <laughs> ถ้ากินทีละคำละลูกขนาดนี้ต้องซื้อไป3
อร่อย
ถุงเลยแพ็คหนึ่งไปเลยนะ
ผมเป็นคนชอบเผ็ดอร่อยมาก
เดี๋ยวลองพริกด้วย
ต้องพริกทอดนะฮะ ลาบเป็ดก็อร่อยพริกทอดก็แซ่บ ไอ้ย่า
โอ้โหเม็ดใหญ่แล้ว
พริกทอดปึ๊บ โอ
อือหื
้
อหอม
เอาหมดหม้อแล้วมั้ง
อือหือ
แค่ชิมนี้ก็จะหมดหม้อแล้วนี่
พริกขั่วหอมจริงครับ
เดี๋ยวรอนั่นก่อน
รอเลย
อร่อยอ่ะ
รอข้าวเหนียวไง รอข้าวเหนียวรอก่อน
แจ๋ว
แก้วแก้ว
อย่าลืมนะพริกทอดจริงๆลาบหมูลาบเป็ดลาบไก่ลาบเนื้อ ใส่พริกทอดแซ่บ อย่างนี้
จะหอมดี